ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นลิน
วันที่ 1 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด0กับ 9 เจาะ 90 70 80 98 97 96 ชุด 3 ตัว 560 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 60 64 68 59 58 57 ชุด 3 ตัว 976 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 98 94 91 83 86 87 ชุด 3 ตัว 148
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ